สวัสดีครับผมวันนี้ลุงแหวงออนทัวร์จะพาเที่ยวชมภูป่าเปาะนะครับผมฟูจิเมืองเลยนะครับผมจะพาขึ้นรถอีแต๊กครับเนี่ยอันนี้แหละครับ เราวิ่งมาพอดี รถอีแต๊กนะครับ มาขึ้นไปด้วยกันเลยนะครับนี้ ท่องเที่ยวนะครับ นะครับเราขึ้นกันนะครับเบอร์ห้าสองนี่แหละ มาแล้วคือโซเฟอร์ที่จะพาเราไปเที่ยว สวัสดีครับคุณพี่ครับผม
ข้างหน้าเลย
ข้างหน้าเลยนะ ครับผม จุดแรกนะครับนี่เนาะ
ครับจุดแรกก่อนแล้วก็จุดสองจุดสามจุดสี่ไล่ขึ้นไปครับ
จุดแรกนะครับผม พักจุดแรกเราก็จะไปจุดสองนะครับผม ครับ
ไล่ขึ้นไป
นี่จุดแรกจุดสองจุดสามจุดสี่นะครับท่านผู้ชม
จุดสี่จุดสุดท้าย
ครับจุดสี่จุดสุดท้ายครับในจุดแรกนะครับ ครับภูผาเปาะนะครับ ถึงแล้วครับเป็นยังไงสดสวยงดงามหรือเปล่า โอ้ <laughs> มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับมองไกลๆเห็นไหมครับนะ นั่นมั้งครับที่ว่าเป็นฟูจิเมืองไทยครับนะคงจะเป็นก้อนนั่นแหละ เราต้องซูมไปดูนะครับอืม ไกลมากนะครับนะครับฟูจิเมืองไทย ครับผม เนาะ โอ้ ฟูจิเมืองไทย ชมนะครับธรรมชาติสวยงาม ครับคันนี้ก็เป็นคันที่ขึ้นมานะครับนะครับนะ อ่าดูแล้วครับดูแล้วครับนะเกิดโชคดี <laughs> อ่าขึ้นมาครั้งแรกนะครับผมนะถือว่าขึ้นมาครั้งแรกเลยนะ ไปชมดูครับเป็นยังไง จุดชมวิวนะครับที่หนึ่ง
การที่หนึ่งครับจุดชมวิวจุดที่หนึ่ง
เดินมาได้นะก็ทำเป็นไม้นะครับไว้สำหรับ ชมนี่ง่ายฟูจิเมืองเลย อ่าเห็นแล้วครับ บรรยากาศนะครับจุดชมวิวชมแรก วันนี้น่าจะได้ชมพระอาทิตย์ตกดินหรือเปล่าครับนะ ครับเราจะอยู่จนกว่าพระอาทิตย์ตกดินนะครับ สวยงามนะครับ ครับตกลงก็ตรงนี้ก็เป็นจุดที่สองนะครับ โอ้มีเสาชิงช้าด้วย <laughs> โอ้มีเสาชิงช้าสวรรค์นะครับนะ อ่าครับมีชิงช้าสวรรค์นะครับนะครับฟูจิเมืองเลยนะครับภูป่าเปาะ ครับจุดที่สองนะครับ ครับประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เจอนักท่องเที่ยวอีกคันหนึ่งครับไปก่อนละ ครับผมนะ
สามแล้วเดินข้างบนจุดที่สี่คือจุดสุดท้าย
อ๋อจุดที่สามเราลงที่นี่แล้วก็เดินไปจุดที่สี่
ครับ ครับแล้วก็ลงบนภูป่าเปาะเลยความสูง
จุดสุดท้าย ครับ
เหนือน้ำทะเลแปดร้อยเมตร
อ๋อ ครับ
แล้วก็ด้านหลังก็ภูกระดึงครับ
ข้างหลังก็ภูกระดึงมองเห็นไกลเนาะ
ครับ ด้านนี้ก็ทางน้ำหนาวหลุมสักเพชรบูรณ์ด้านนี้ครับ
น้ำหนาว ลมสักเพชรบูรณ์ ครับ
จะนิยมตอนเช้า
ครับ
ตอนเช้าจะนิยมตอนอาทิตย์ขึ้นครับ ก็จะมอง
ครับงั้นก็จะไปชมอาทิตย์ตกดินครับข้างบนเนาะ พาท่านผู้ชมเราไปชมอาทิตย์ตกดินกัน
บินครับ พอดีเลยข้างบนเลย
อ่านะครับทางขึ้นเรา เป็นทางเดินนะครับเดินขึ้นครับทีนี้ ไปถึงจุดที่สี่ครับจุดสุดท้ายด้านบนครับ จะมองเห็นไกลนะครับทุกทิศทุกทางนะครับนะ จะมองเห็นไกลทุกทิศทุกทาง ครับตัวนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งด้านหนึ่งเนาะ ครับจุดชมวิวที่สามนะครับณภูป่าเปาะนะครับผม ที่สามนะครับประมาณนี้เนาะ ครับหรือว่าอยู่สูงนะครับอยู่สูงมากเลย ครับประมาณนี้นะครับผม ครับนี่ก็เป็นทางขึ้นเรานะครับผมเราจะขึ้นไปทางนี้ ครับผมนะมันก็ไปได้สองทางนะครับมีขึ้นมีลงแล้วแต่จะเรียกทางนะครับจะทางไหน ซ้ายขวา วันนี้มีแต่เดินครับวันนี้ครับ พาเที่ยวเดินชมธรรมชาตินะนะครับเดินไปด้วยกัน เราคนที่ไม่ได้มานะครับนะในชมคลิปนี้ก็จะได้เดินทางขึ้นไปกับผมด้วยผมก็มาครั้งแรกเหมือนกัน เมื่อกี้ก็นั่งรถอีแตกอีแตนมานะครับวันนี้ ตอนนี้จะต้องเดิน โอ้สูงชันนะครับท่านผู้ชม สูงชันมากเลยเบิร์ด ครับครับ สูงชันมากนะครับทางขึ้น ครับ ไกลอยู่นะครับ ไกลๆเลย หลายขั้นบันไดนะครับเนี่ย กว่าจะถึงยอดถึงภู นะครับ ไปเรื่อยๆ โอ้ถึงละ มีเพื่อนๆข้างบนอีกสองคนครับมาก่อน มาก่อนแป๊บหนึ่งครับเราจะแท็ก กันก่อนเนาะ อ่าน่าน่าจะมาถึงแล้วครับ ถึงยอดแล้วผมว่า มาถึงยอดแล้ว บรรยากาศครับยอดภูยอดเขา ครับ มี หญิงชายคนหนึ่งนะครับเข้ามาก่อนผมเนี่ย เราก็มาถึงกันได้ โอ้ไม่รู้เขาเขียนอะไรมั่งเนี่ย น้ำหนาวภูกระแตภูหลวงภูตัวปิดพานุเขาครับภูกระดึง กิโลกิโลเขียนปักไว้หมดแล้วครับเนี่ย โอ้ มีป้ายบอกแล้วครับว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีนะครับ พระวรราชาธินัดดามาศนะครับนะเด็จมาทอดพระเนตร ยอดภูผาเปาะวันที่สิบสี่นะครับมกราคม สองห้าห้าเก้านะครับผม ครับนี่ก็ผู้พิชิตยอดภูผาเปาะนะครับ เราคือ
โอ้โห เห็นเงาอีฉันค่ะ รู้สึกสาวแต่นมอยู่ฟัง
การเดินชมหน้าผา ประมาณนี้นะครับทางเดินชม ทำไว้เดิน เดินในชมหน้าผานะครับ ครับเป็นยังไงนะยอดเนาะ ประมาณนี้นะครับ ครับเป็นทางที่เราขึ้นมา ที่เราขึ้นมา ครับนั่นแหละหลังศาลา ครับนี่ครับเดินรอบ
ขนไก่เป็นแสงแล้ว
ภูเขาไฟฟูจิ เมืองไทยเมืองเลยครับอยู่นู่นแหละไกลๆนู่นแหละ สวยงามครับสวยงามอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะครับผม ไม่รู้เราจะได้อยู่จึงชมแล้ววะ ครับดวงอาทิตย์ตกดินนะครับ
โผล่มาอยู่ตรงนี้ก็
ชมบรรยากาศที่ตกดิน ครับบรรยากาศข้างบนสุดครับภูผาเปาะ บรรยากาศสูงสุดเลย เย็นสบาย
เลี้ยวเอาไปไหน
จุดที่เห็นก็เป็นจุดที่ขึ้นมานะครับนะ จุดที่ขึ้นรถดีแต่ขึ้นมานะครับจุดที่เห็นนะ ซูมให้ดูครับไกลเหมือนกันครับ ไกลเหมือนกัน ครับแล้วก็ขึ้นมาจากจุดนั้นแหละครับนะก็จะมาถึงนี่ <laughs> ชมธรรมชาติด้านบนนะครับนะนี่ก็อีกฟากนึงครับอีกด้านหนึ่งครับนะ หน้าเราก็เป็นคุ้งหมิงครับนะคุ้งหมิงนะครับทางทางไป หนองหินนะครับนะทางกลับนะครับ เส้นนี้ด้านหน้าเรา บรรยากาศนะครับมันยอดภู ครับสวยงามตามท้องเรื่องครับผมนะนี่ก็ดวงอาทิตย์กำลังจะรับโลกไปครับกำลังจะตกแล้ว บรรยากาศครับสวยงามนะครับเนี่ยเห็นหมดแล้ว มันก็เดินชมนะครับเนี่ยมันจะยืนดูก็อย่างนี้ นะ ที่ส่องเลยครับ มาถึงแล้วครับถึงแล้วครับยอด ยอดนะครับถึงแล้วครับนะนู่นนะไกลๆนะเห็นไหมครับนะ ฟูจิเมืองไทย <laughs> ตามชื่อครับ มาจนถึงครับถึงยอดจนได้เนาะ แล้วก็ไม่สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้นะครับนะ ลุงแวงของเราก็ขอบคุณนะครับที่ตามรับชมให้กำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อาทิตย์ตกดินนะครับอาทิตย์ตกดิน